สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับทีมงาน TKS อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถตู้ดัดแปลงนะครับ อันนี้คือเป็นรถตู้นะครับ รุ่นเกียร์นะครับ ดัดแปลงเป็นรถ food truck โดยติดตั้งผนังกันความร้อนทั้งคันนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ คือวิธีการทำของเราคือตัดรถตู้เลยนะครับ คอนเซ็ปต์ลูกค้าคืออยากได้ยืนขายนะครับ แล้วก็ผนังกันความร้อนไม่ใช่ผนังโครงเหล็กนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนครับ พร้อมทำสีทั้งคันนะครับ ตัวนี้ครับ ข้างบนก็มีสัญญาณไฟครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ครบ นี่ครับ ยังคงเดิมทรงรถตู้ครับ แต่ adapt ให้เข้ากับผนังกันความร้อนเรานะครับ นี่ครับ <coughs> ด้านหน้าก็หล่อลู่ลมไฟเบอร์กลาสใส่ให้เข้ารูปนะครับ เพื่อช่วยในเรื่อง aerodynamic นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการเปิดข้างครับ <coughs> นี่ครับผนังกันความร้อน พร้อมกรอบสแตนเลสกรสแตนเลสทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน เปิดคนเดียวได้ครับ ถือกล้องอันหนึ่ง เกลียวอันหนึ่ง จบ ปึ๊บ นี่ครับ ใช้งานง่ายๆ แบรนด์ TKS สุดยอดสุดๆแล้วครับ มาเรามาดูกันครับ นี่ครับ <coughs> โช้คนิ่มๆ อันนี้ก็ติดป้ายได้นะครับ งานเราเป็นงานเลสทั้งหมดนะครับ ไม่ใช้เหล็กเลย ไม่ใช้เหล็ก ไม่ใช้แผ่นเมทัลชีตนะครับ งานเหล็ก ด้านในคงสภาพเดิมให้นะครับ นี่ครับ อันนี้สวยงามนะครับ ข้างบนก็ใส่ชุดเกะสไลด์ให้ด้วยนะครับ มีที่เก็บของราวกันตกให้ เบรกเกอร์กันดูดกันช็อตนะครับ เดินลอยเพื่อความปลอดภัยนะครับ มีเบรกเกอร์กันดูดกันช็อต พร้อมปลั๊ก3จุดนะครับ นะครับ เก็บงานให้หมดเนียนๆ นี่ครับ ทำเฟรมสแตนเลสให้ <coughs> ครับ สวยงามนะครับ มาดูประตูฝั่งนู้น ปึ๊บ นี่ครับด้านหลัง ครับสวยงาม สนใจดัดแปลงลองเข้ามาคุยครับ รับดัดแปลงหมดลูกค้าอยากได้อย่างไหน ตีราคากันได้ครับ ครับแต่ลูกค้าไปทำเคาน์เตอร์เองนะครับ ไปตกแต่งเพิ่มเอง นะครับ งานเราเป็นงานเลสทั้งหมดอย่างที่บอก เราจะไม่ใช้เหล็กเข้ามาผสมเลย ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สนใจติดต่อ TKS Service Garage 0891735022 นะครับ
คุณจะต่อร่างสร้างใหม่อีกสักกี่สิบกี่ร้อยหัวก็ย่อมได้